ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่น วันนี้ มีโอกาสได้พบพ่อกับ ปู่บึงกาฬครับผมกลับมาแล้วสำหรับปู่บึงกาฬครับผมเนาะ หลังจากปู่ธุดงค์ เข้าถ้ำครับผมเนาะเพิ่งออกมาพี่น้อง เนาะ ได้ยินข่าวว่า3ตัวแตกเมื่อหลายงวดที่แล้วพี่น้องเนาะเพิ่งปรากฏตัว มารอติดตามกันว่า งวดวันที่2พฤษภาคมนี้ จะฟันตัวไหนอย่าพลาดครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครับ ไปกราบนมัสการปู่กันครับ 9868 งวดที่ผ่านมา
อืม
เขาทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง
อืม
เนาะสำหรับ
มาแล้วปู่หงวน
แนวทางของปู่หงวนพี่น้องเอ้ยถือมา ตลอดพี่น้อง เนาะ งวดก้อนหน้านั่นก็78ฟันล่าง
ถือว่าละถือ
อ่ะ เอา
ออกล่างพร้อม
ที่ทีมงานมาเอา
ทุกคนละ
ถูกทุกงวดปูว่าการันตีได้เลยพี่น้องเอ้ย
บอกจะคุยหรอวะบอกครับ
90ก็มีเนาะปูเนาะงวด
ถ้าถือว่าถืออีดี
ป้าโถ ตอนงวดว่าหันขอโทษหลายๆพี่น้องว่ามันเทศกาลสงกรานต์
เป็นเทศกาลสงกรานต์
ปูเพิ่นว่ากันยากก็เลยบ่อยากมารบกวนเนาะ
อ๋ออยากก็ได้จำแพทย์เลย
โอ
ปู่ก็บ่ได้อ้ยู่
ยย่างอันสองลูกอัน
ไง โอ
ลูกหลาน้เพิ่นมาหาเต
ย เรียกคิ้วกันเนาะ
โอ้ค่ะ
ผู้พ่อยากดีหมดแล้ว
โอ้ย
เออ
ธรรมดาเทศกาล
แต่ว่า พวกเขาเจ้ามาส่งดูนี่ก็คือบอกตัวเดียวกันเบิดเลย
คือขันวัด
อืม
ว่าเพื่อการบอกตัวอื่น
98ตัวเดียวเลยเตี้ยปัว
โอ้ยเข้า8 6 8เลขตัวเดียวกันแล้วล่ะ
9868เตี้ย
8กับ68
ปาดโธ่พี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
จักไรดี
อันนี้
เพื่อนนี่
เมื่อคืนมาฝันบอกปู่
เจ้าเดียวไม่ได้ฝันดีดีเจ้าเดียวไป
โอ้
ฮะ
ฝันดีดี
ฝันดีบ่ปัว
สาธุพ่อปู่
ดีถ้าว่าสิตีไปจะได้โอ้เลย
เอ้า
เอาฝันมาแต่ไหนปัว
เพื่อนได้ฝันว่า เรียกของโยม
ฮะ
ไปขอแก้วโยม
ไปขอแก้ว
ไปขอน้ำพริกน้ำปลาน้ำพริกอย่าง
โอ้
โอ
เงี้ย
โอ้ค่ะไปข้อน้ำพริก
ย้ายมาท่านขอน้ำพริกเนี่ย
อืม
เราเลยว่าบ่ให้มาท่าน
อ่า
ว่าที่มันแค่เตะถ้วยแก้วพวกน้องเลย
ป้าโท
ปู่เลยบ่ค่ะ
ศูนย์นี่แหละ
โอ้ค่ะปู่
โอ
ผู้ศูนย์
ศูนย์
้ศูนย์แห้งเต้
เนี่ย ศูนย์เตะถ้วยแก้วเลย
เสียว
ควบศูนย์
ขอแก้วมาสันนี่เต้ปูจำแซ่บๆนี่เต้
เที่ยวเดียว ก็เลยว่าบ่ให้เราก็ศูนย์แล้วเตะเลยอ่ะศูนย์มันศูนย์ดิได้เข้าฝันแต่ว่า
ในฝันได้พี่น้องปูนี่มีฝันเมื่อคืนนี้
ฝัน
ค่ะ
โมเมนต์ว่าสิไปเห็นว่าไปเกี่ยวฝัน
ปูเว่าเรื่อง
ก็ฝัน
นิมิตฝันให้ฟัง
เพื่อนก่อนก็ฝันว่า เห็นแมว ข้างนึงเป็นตาเพชร
แมว
แมวเป็นตาเพชรได้ข้างนึงข้างนึงเป็นตาธรรมดา
โอ้แมวตาเพชรเต้
แมวตาเพชรมันนั่งมันก็นั่งอยู่นี่
อืม
นั่งอยู่
มีนั่งอยู่
ศาลาปูนี่
เออเนี่ยมันก็มานอนอยู่ไหน
โอ้
มันก็เจ๊ต้องนาผู้น้อย มีว่าจังสี่เรื่องแมวแล้วนั่น เป็นตาเพชรเดียวมา
โอ้ปูเห็นตาข้างนึงเป็นตาเพชร
แม่น
แนวตาเพชรพี่น้อง
แต่ว่า
ฟังมึงเอา
งวดนี้ ฝันเมื่อคืนฝันว่ายายหนึ่งเอาเงินมาให้
อ่า
หยอดลงกระปุก มีแต่เหรียญ เราถือเรียกประจำนี่ยายนี่
โอ้ค่ะปู่
คือน้ำปูประจำ
แม่น
อืม
มันก็เลย เมื่อคืนนึงตัวไหนยังนั่งงงนั่งคิดว่า สิตีเลขไปจังไหนว่าจังไหนว่า
สิแปลไปที่ความฝันนี่ที่ปู
อยากไปเนี่ยเนี่ยนั่นนั่นนั่นนี่นี่เนี่ย
อ่า
ว่าไปว่าอะไร
พี่น้องเนาะเข้าทุกงวดนะ สามงวดสี่งวดที่แล้วที่
มันก็หลายแล้วเนาะ
ทีมงานมา
มันอาจจะ
อันนี้ก็เพิ่นก็มาเฮ็ดกุฏิให้ศาลาพักร้อนให้ปู่ไม่ให้เจ้ามีโชคนำมาหันก็ได้ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลง
อืม น้ำท่วมเนี่ยหมดเพิ่นก็เลยเอาดินเขา
น้ำท่วมเอาดินเข้าเอามัน
หน้าฝนมันจังสิบ่ตื้นเนาะปู่
เฮ็ดศาลาให้ปู่
อาจจะ แค่สูงอยู่
โอ้สิเทปูนกุดหน่อยปู่
เออ
น้ำท่วมเด้
เอางวดนี้สิเป็นตัวใด
ไว้ก่อนทีละไว้ก่อน
อย่าพลาดเด็ดขาดพี่น้อง เนาะปูงั้นนะพี่น้องเด้อใครคนให้ตามอยู่ว่าขันแต่ว่าเอฟเป็นบ่ได้มา
อืม
ก็ว่าไปตามให้แน่ปูเด็กปูแม่นล่าง ส่วนมากจะมาล่าง ขึ้นบนก็ขึ้นน้อย
โอ้ยไม่ใช่ฮะเด็
ไม่ได้เลยครับปู่
ตำราเสียแล้วบ่ปู
ตำราเสีย
เออ
โอ้
ต้องหาตำราก่อน
ว่าสัตว์ฮะเด็
งวดที่ผ่านมา98พี่น้อง ต้องไปขึ้นบนเนาะปูเนาะ
เออตัวเดียวอ่ะ เอ๊ะ ตัวเดียวเดี๋ยว
ฝันกับฝันจังซั่นล่ะพี่น้อง
ฟังเอาพิจารณาเอา นะคะ
ศูนย์แห้งศูนย์แห้ง
ศูนย์มาเลยครับปาก ปู่ กำลังคัดพี่น้อง ค่ะปู่
0205
โอ้
มาแล้วพี่น้องบ้านฟังดีๆได้แนวทาง 02สิครับปู่
เนี่ย 05
เอาโอ้ศูนย์นี่ตัวนี้ปู
อืม ปู่เอาหลักศูนย์มาใส่หลักสิบ
ก็ติดตามไปใครที่รอแนวทางของปู่หงวนได้พี่น้องเด้องวดนี้มาแล้ว
อืม
เสียดายหลายว่าหันพี่น้อง โอ้คนถือน้ำลายมาเฮ็ดกุฏิให้ปู่ใหม่
มันเปลี่ยนแปลงเลยเนาะ
มาบูรณะให้ปู่หมู่อยู่ใหม่
70
70เจ้าค่ะ
72 92เท่านั้นละ
อืม
เด่นสองโอ้เออเด่นสองรองหาใช่ไหมเนี่ย
เด่นสองโอ้72มาปู่
ไว้เออไม่อยากมีสองหรือ72หรือ02ที่ 92
ตัวเด่นคือ72
0ของมัน02 05นี่ที่มันก็ติดหาติดสอง
อ่า
ที่ได้ดีดี
อืม
ที่พ่อเอาผู้ใดว่าใส่
อ่า
แล้วแต่เนี่ย
แล้วแต่เอาพิจารณาจะสิพิจารณาเอา
พิจารณาเอาเองผู้ซื้อ
ให้เป็นแนวทางนะปู่เนาะ
เป็นแนวทาง
ปู่ครับ
อืม
ครับปู่ครับ
เดี๋ยวช่วยแก้วเขา
<laughs>
เดี๋ยวนี่
ฮะ
วันที่เท่าไหร่
วันนี้บอกปู่
เออวันที่เท่าไหร่
มื้อนี้20
8บ่
20
เรียก
สองมื้อก่อนว่าแต่มื้อวันที่นี่ปู่วันนี้วันที่
ที่8
28 เมษายน
จ้าเรียกว่าวันที่เท่าไหร่
เลขออกวันที่2
จ้ามันเดือนอยู่
คันเลือดเป็นไงล่ะปู่
ก็มันก็ถือที่การเลย
โอ้บ่ได้เกี่ยวกับสูตรเฮา
แต่ยังอีกอยู่สองสามวันที่ปูนี่วันที่จ่อแบบที่ว่าวันที่
อ่า
ที่เรื่องที่ขึ้นวันที่1ล่ะขึ้น30เนี่ย
ก็คือสำคัญเลย
วันที่สำคัญไปเลย
ก็จะ
ว่าคันว่าว่างให้จ่อๆจังให้มันตามปู่
เออเห็นเนี่ยอย่างดีกันฟ้าเลย
โอ้จะให้ดี
อยากให้ดีให้ว่าเลยวันที่30ก็ได้ที่1ก็ได้
อ่า
30กับ1ได้
มันออกวันที่2
วันที่2ครับ
อ่า
ละวันที่1มาเลย
โอ้
30กับ1เนี่ยเด้อปู่
เออ
อ่า
ฟ้ายากมากให้ได้นี่บอกกันเลยแต่ว่า
โอ้ปู่คือสิคัด
เดี๋ยวสิว่าบ่เห็น
เด็ดให้
บอกเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าครับปู่
มันนี้ไว้ใช้ดอกหากับสอง
มันบ่มานำกัน
บ่ดิบ่ไป
มันบ่มาด้วยกัน
อย่าไปหาซื้อเด้อซื้อ
โอ้ไม่มาด้วยกัน
ซ้ำสิ่งเงินเด้
โอ้ซ้ำเอา
ซ้ำให้เขาซื้อ
ถึงเงินโลกสร้างที่ปู่
เออเดี๋ยวทานแล้วบ่ไป
อืม
ฝันว่าศูนย์ลายเออเอาว่า02 05 70ผู้เป็นเจ็ดได้หาลังเสีย
โอ้
ที่มาพี่น้องที่มา
ที่ของเป็นเจ็ดนี่ฟ้าเป็นเจ็ด
เจ้าค่ะ
ครับ
มันเป็นเรื่องสั้นที่ไหน
อื
พันจังสีมันเป็นเจ็ดอยู่แล้ว
ม อืม
เดี๋ยวยังว่าเขาว่าเราบอก720เนี่ย
720
เอ้ย702
702เอาพี่น้องโอ้
สามตัวสักหน่อยนะครับ
เอา เอาเพื่อได้สามตัวพี่น้อง เอาละ
เดี๋ยวถามว่าเบิ่งคุณครับ
อืม
อืมเอา
อันนี้พี่น้องโค้งสุดท้ายเผื่อมีเวลา
ครับผมเนาะ
ก็จะแวะมาหาปู่
เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อฝากตอน
ตอนที่เราคุณก็บอกให้ตามโค้งสุดท้ายปู่อยู่
FC ทุกคนทุกคน
มันเป็นงานพอดีพี่น้องเอ้ย
เป็นงานเนาะ
ช่วงเทศกาล
ส่วนมากก็จะเหมือนเดิม
ว่าโครงการก็รวยใหญ่เนี่ย
โอ้
บอกว่าที่ถือว่าที่
ถือเบิดบ้านเลยสิปู
ผู้ซื้อถือผู้ซื้อก็โอ้ยโอ้ยซื้อแล้ว
อ้าว นะเพราะว่ามาเขาเจ้าว่าสงฆ์อยู่ในวัดกับบอกทุกคนเลย
บอกว่า
ปาดโทษพี่น้องเลย
แต่ว่าเอาบอกอะไร
อ่า
โอ้ลมแรงวันนี้ลมแรง
เอาตามนั้นนะพี่น้องเนาะฝากตอน FC เดี๋ยวจังไหนโค้งสุดท้ายปูจะมา ฝันแล้วคือว่าจะมา
อันนี้ แต่ว่าคือแต่ว่าไป
ค่ะปู่
อ่า
เอาฟังไว้พี่น้องพิจารณาไว้
แต่ว่าเบื้องต้นก็
แต่ว่า ยังตัวสิบอกก็
ฮะ
ไหนอีกล่ะปู่
อยู่ในใจนี่เลย
ให้ใจส่วนตัว
เอาเป็นไงปูบอกมาเลยเป็นหยังปู
ไม่ใจ
ตัวไหนปู
ที่เด่นไห้เลยตัวนี้
เอาเด่นค่ะปู่
เด่นได้เลย58ล่าง
โอ้
โอ
เอาเขียนไว้จักหน่อยนะพี่น้องเพื่อมีโชคมีหมานะปู่ผู้ใดงบหน่อยก็ได้
้
เออ
ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเด้อ
โอ้มักในใจบ่ปู
58ล่าง มันสิบ่ปู่
นั่นละ
ซื้อได้บ่ค่ะ85กับ72โอ้ซื้อบ่ได้
อืม อ๋อ
เห็นว่า FC มันว่าซื้อบ่ได้
อ่า อืม
บ่ได้ มันต้องมีบอกได้เยอะละ
อ่า
เออ
ผู้ซื้อได้ก็สิได้เยอะเนาะพ่อเนาะ
ได้ ได้
โอ้เอาพี่น้องเอ้ย หลุดมาแล้ว ล่างด้วย
เออล่าง
ล่างด้วยสำหรับตัวนี้ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางปู่หงวนพารวยครับผมโชคดีมีแห้งครับผมสวัสดีครับ